ช่วงนี้มีแต่คนถามปุ๊กว่าปุ๊กใช้อะไรผิวถึงได้หอมและขาวใสขึ้น สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กจะมาแนะนำเซตสปาอาบน้ำที่เหมือนได้ทำสปาน้ำนมเองที่บ้านใช้แล้วผิวจะใสขนาดนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ เซต Milky Berry ของ Claire ซึ่งทุกตัวจะมีส่วนผสมของสารสกัดจากน้ำนม เจ็ด ชนิด และเบอร์รี่สกัด เจ็ด ชนิดนะคะ ตัวแรกเลยก็คือสครับ Claire Gentle Refying Milky Scrub ค่ะ เป็นสครับที่เนื้อนุ่มมากๆ ตัวนี้เวลาใช้ต้องนำมาผสมกับน้ำนม Claire Milky Body Booster ค่ะ เมื่อผสมแล้วก็นำมาสครับผิว เขาจะช่วยดักจับสิ่งสกปรกบนผิวให้กลิ้งม้วนหลุดออกมาได้อย่างสะอาดหมดจดเลยค่ะ ตัวต่อมา Claire Milky Body Boost ค่ะ เป็นน้ำนมที่อุดมด้วยโปรตีนจากนมเข้มข้นถึง เจ็ด ชนิด แล้วก็ช่วยบูตผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น ปรับสมดุลให้ผิวแข็งแรง วิธีใช้ก็คือ กดน้ำนมออกมาใส่ฝ่ามือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาสครับเนี่ยมาผสม แล้วก็วนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ขัดบนผิวที่แห้ง โอ้โห ได้ขี้ไคลออกมาเนี่ย เยอะเลย ผิวก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาอาบน้ำด้วย Claire Berry Smoothing Shower Gel ค่ะ เจลอาบน้ำเนื้อใส ที่มีกลิ่นหอมของเบอร์รี่ มีความอ่อนโยนมากๆ เพราะว่าไม่มีสาร เอส แอล อี เอส ก็คือสารซักฟอกผิว จึงสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวค่ะ แม้ผิวแพ้ง่ายก็ไม่เกิดการระคายเคือง เมื่อผสมกับน้ำแล้วตีฟองก็จะได้ฟองที่นุ่มเนียนละมุนผิวมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีน้ำมันสกัดเกรปฟรุตที่ช่วยให้ผิวมีความตื่นตัว เพิ่มความสดชื่นให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำเลยค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น Milky Whitening Body Spray ค่ะ สเปรย์ที่สามารถใช้ฉีดพรมบนผิวหลังอาบน้ำ อุดมด้วยน้ำนมและเบอร์รี่สกัดเหมือนกัน ลูบและตบๆบนผิว จะทำให้ผิวมีความไหลเวียนของเลือดดี แล้วก็ซึมสู่ผิวได้ไวค่ะ เป็นยังไงคะ น่าใช้ทั้ง สี่ ตัวเลยเนาะ ได้เวลาอาบน้ำแล้วขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ